ดูดวงรายปักษ์ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีตุล ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน ทางด้านการงาน ในช่วงนี้ คุณจะรู้สึกว่างานค่อนข้างรัดตัว ขยับตัวไม่ค่อยได้มากนัก หรือจะทำอะไรก็ถูกจับตามองอยู่เสมอ แต่เป็นการจับตามองที่น่าอึดอัด ทำให้ถูกกดดันในเรื่องการทำงานอยู่เรื่อยๆ นอกจากนี้ คุณอาจจะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหา หรือสถานการณ์บางอย่างที่คุณไม่ได้ทำมาก่อน ทำให้รู้สึกเครียดมากกว่าปกติ ทางด้านการเงิน เป็นช่วงที่คุณจะควบคุมรายรับและรายจ่ายไม่ได้มากนัก รายรับของคุณยังคงเท่าเดิม แต่รายจ่ายดันพุ่งขึ้น เป็นช่วงที่เงินค่อนข้างจะฝืดและเครียดกับเรื่องการเงินจนถึงสิ้นเดือน ทางด้านความรักสำหรับคนโสด ในช่วงนี้ คุณมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ยังไม่ได้เปิดใจนะเข้ามา อาจเป็นคนที่พอคุยได้ แต่อย่าเพิ่งคาดหวังเรื่องความสัมพันธ์ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในช่วงนี้ คุณและคนรักจะไม่ค่อยลงรอยกัน ระวังปัญหาเก่าๆ กลับมาทำให้คนรักทะเลาะกันอีกครั้ง ทางด้านสุขภาพ ระวังอาการปวดหลังและสะโพก รวมไปถึงออฟฟิศซินโดรม